แฟนเขาแต่เราเขิน โบเบญจวรรณลงคลิปโมเมนต์หวานครบรอบรัก เก้า ปีก็อตจิรายุ เป็นคู่ที่ไม่ได้หวือหวาแต่ว่ามีโมเมนต์น่ารักมาให้คนโสดอิจฉาตาร้อนอยู่ตลอดเลยค่ะสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มสามีแห่งชาติอย่างหนุ่มก็อตจิรายุ และแฟนสาวสุดแซ่บอย่างโบเบญจวรรณที่ตอนนี้คบหาดูใจกันเข้าสู่ปีที่ เก้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยล่าสุดสาวโบได้อัพคลิปลงอินสตาแกรมส่วนตัว อวดโมเมนต์สุดหวานจนน้ำตาลขาดตลาด รวมความน่ารักของทั้งคู่เวลาอยู่ด้วยกัน พร้อมแปะแคปชั่นฉลองครบรอบแท็กตรงถึงหนุ่มก็อตจิรายุว่า Happy Anniversary Baby และแท็กตรงถึงหนุ่มก๊อตพร้อมกับติดแฮชแท็กเก้า Year Anniversary ขณะที่ทางด้านของหนุ่มก็อตจิรายุเองก็ได้ลงภาพคู่กับสาวโบเบญจวรรณพร้อมติดแคปชั่นเป็นอีโมจิหัวใจสีแดง งานนี้ทำเอาเหล่าบรรดาเพื่อนดาราและแฟนคลับ ต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวในความหวานของทั้งคู่กันเพียบ พอได้เห็นโมเมนต์แบบนี้ทีไร ก็อดเขินแทนไม่ได้ทุกทีเลยค่ะ